สวัสดีครับ ผมจะพาไปดูน้ำตกไหนครับ
ไป ตอนนี้นะครับ เฮาสิไปเบิ่งน้ำตกครับ คือว่าบริเวณนี้สิมีน้ำตกครับ ผมได้ยินเสียงอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอ้ เป็นน้ำตกครับ แต่ว่าขนาดบ่ใหญ่ปานใดครับ เป็นขนาดเล็ก ใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าน้ำบ่หลายครับ ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าสิมีน้ำตกพร้อมนะครับ เนื่องจากว่าได้ยินเสียงย่างมาใกล้ๆ ครับ เป็นน้ำตกครับ บ่น่าเชื่อครับ อำนาจเจริญมีน้ำตกครับ แต่ว่าเป็นน้ำตกขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งใกล้ๆ ครับ <laughs> มีน้ำตกพร้อมครับ รู้สึกว่าจะสวยงามครับ เดี๋ยวผมลงไปเบิ่งครับข้างล่าง เห็นบรรยากาศนะครับ โอ้โห สวยงามครับ เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มาเที่ยวหม่องนี้นะครับ เที่ยวน้ำตกหม่องนี้ครับ ผมกับเพิ่งสิฮู้ครับว่าอำนาจเจริญเฮา ภูสิงห์ครับ มีน้ำตกแบบนี้นะครับ ผู้ใดอยากมาท่องเที่ยวก็เชิญนะครับ จุดท่องเที่ยวครับ จุดสูงสุดของจังหวัดอำนาจเจริญครับ มีน้ำตกครับ นอกจากนั้นยังมีดานหินครับ เป็นดานหินหรือว่าเป็นพะลานหินครับ เอาไว้นั่งเล่นนะครับ พักผ่อนหย่อนใจ โอ้ ครับ บรรยากาศแบบนี้หาไสบ่ได้ครับ บ่มีในห้างสรรพสินค้าแน่นอนครับ <laughs> โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด โอ้ เมื่อย ตอนนี้พักผ่อนครับ ผมนั่งอยู่ข้างน้ำตกนี่เองครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ทิวทัศน์รอบๆ ก็แล้วกันครับ โอ้ <laughs> บ่เสียเที่ยวครับ ที่ได้มาเที่ยวครับ ครับ ไอ้ตัวชี้ชัดอย่างหนึ่งว่าพื้นที่ป่าตรงนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นกล้วยไม้ครับ แล้วก็เป็นพวกไลเคนครับ พวกมอดสีเขียวที่อยู่นำต้นไม้ครับ มันเป็นสิ่งที่มองแล้วรู้สึกสบายตาครับ รู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงธรรมชาติที่เขาถ่ายเทพลังอันสดชื่นนะครับ มาให้กับมวลมนุษยชาติครับ ตรงนี้ครับ เพื่อบ่งบอกเป็นตัวการันตีความอุดมสมบูรณ์ครับ มันจะมีเป็นแมงบงกือนะครับ บ้านผมเอิ้นว่าขี้ไก่กือครับ เดี๋ยวหยอกมันเบิ่ง เวลาถืกหยอกครับ เพิ่นจะม้วนโตเข้านะครับ อันนี้แมงบงกือใหญ่ครับ จะพ้อแต่อยู่ในป่านะครับ
ลูกก็เห็นคือในป่า
พ้ออีกแล้วครับ เจ้าถิ่นนะครับ
กินขี้ไก่เหรอ
ขี้ไก่กือครับ แมงบงกือใหญ่ครับ
แมงบงกือ นะ